กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมสายเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่น Red Magic นั่นเองนะครับซึ่งก่อนอื่นต้องขอขอบคุณจากทาง Red Magic Official ด้วยนะครับที่ส่งเครื่องมาให้ผมได้ลองเล่นเป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยเลยตอนนี้เนี่ยมันคงจะถึงเวลาแล้วที่ผมต้อง test มือถือรุ่นนี้ทุกท่านประชาชนชาวไทยทุกท่านได้ดูกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้มีเวลาอยู่กับรุ่นนี้เนี่ยมาสามสัปดาห์เกือบหนึ่งเดือนแล้วครับผมได้ทำการเล่นหนักมากซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นให้ทุกท่านได้ดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับเกมที่ผมนำมาเนี่ยจะมีทั้งหมดสาม step ด้วยกันนะครับโดยวันนี้ที่ผมจะ test เนี่ยเป็นเกมตลาดนะครับก็คือเกมปกติทั่วไปที่คนเล่นกันเยอะสองก็คือเกมระดับสูงที่แบบกราฟิกกิน ซี พี ยู หรือว่า boost พลังงานเยอะแล้วก็เกมที่สามอ่ะเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่รองรับหน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นไปอย่างเกม เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ก็ทำให้ดูครับแต่ว่าเราจะแบ่งแยกซอย part นะครับโดย part นี้เนี่ยเป็นเกมตลาดก่อนฝากติดตาม part หน้าด้วยนะครับซึ่งน่าจะออกเร็วๆนี้เล่าสเปคกันคร่าวๆให้ทุกท่านได้ฟังกันก่อนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยหน้าจอเป็น AMOLED นะครับขนาดหน้าจอเนี่ย หกจุดแปด นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับแล้วก็เป็นมือถือที่ refresh rate หน้าจอสูงที่สุดตอนนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี นะมือถือเล่นเกมเกือบทุกรุ่นตอนนี้ใช้ตัวนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็การเล่นเกมผ่าน ห้าจี จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูเลยเล่นเกมผ่าน ห้าจี ด้วยนะครับแรมที่เขาให้ผมมาตัวนี้นะครับแรม สิบสอง รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพันห้าสิบ นะครับพร้อมด้วย fast charge หกสิบหก วัตต์แต่ว่าในกล่องเนี่ยให้มาแค่ สามสิบสาม วัตต์การที่คุณจะเข้าโหมดเกมได้นะครับนี้ผมให้ทุกท่านสังเกตที่ข้างเครื่องฝั่งซ้ายนะครับจะมีปุ่มแดงๆอยู่นะครับมันไม่ใช่ปุ่ม mute แต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องกดสลักขึ้น Red Magic Welcome to Nubia Launcher ไปเจอเกมแรกน้องชายเข้ามาอยู่กันที่เกมแรกของเราแล้วนะครับเกม ROV ซึ่งแน่นอนละทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าเกมนี้เนี่ยยังไงคนก็เล่นเยอะที่สุดกราฟิกที่เขาปรับได้คือกราฟิกสูงมากนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็นสูงนะครับหกสิบเฟรมนั่นเองพูดกันเรื่องของแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่เนี่ยตั้งต้นตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใช้ ห้าจี ในการเล่นแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่ง องศานะครับเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราเล่นเกมตลาดในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่มันจะขึ้นไปขนาดไหนอุณหภูมิมันจะขึ้นไปขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับไงนี่อันนี้ผมเล่นเกมผ่านโหมดเกมเขานะถ้าเกิดทุกท่านแบบเห็นว่าสีภาพไม่สวยใช่ไหมผมมีเขาเรียกว่าเวทมนต์อย่างหนึ่งนี้กดไปที่คำว่าโชว์ครับแล้วก็กดไปที่คำว่า MOBA โอ้โห ความ deep ของสีเป็นไงโอ้โหตกแต่งสีภายในได้ด้วยเก่งไม่เก่งไม่รู้แหละแต่ตกแต่งได้ก่อน ได้ก่อนนะฮะได้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมยิงฮะวู้ฮู้ ยิงครับโอ้โหติดคลิปไหมโอ้โหดึงคลิปโอ้ยเข้าหลังแล้วโอ้ครับอย่างที่ผมบอกทุกท่านไปนะฮะถ้าเกิดคุณคิดว่าสีภาพเกมนี้ไม่สวยสามารถเข้าไปที่ตัวเกมของเขาได้นะครับแล้วก็กดไปที่คำว่าโชว์แล้วก็เลือกโหมดให้มันเป็นเกมโหมด MOBA นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสีหรือว่ารายละเอียดของคุณเนี่ยจะเข้มขึ้นดูรายละเอียดของเทลดิครับเทวนาถมาหลังจากนี้จะเป็นช็อตที่แบบนัวอย่างเดียวละอ่าผมบัดหน้าจอแล้วนะครับ โดนแล้วครับซาต้าซาต้าต้องได้ต้องได้ซาต้า ซาต้าโอ้โห อ๋อแล้วก็เรื่องของพัดลมนะครับถ้าเกิดมันรู้สึกว่าเครื่องร้อนเนี่ยมันจะเปิดเป็นโหมด fast หรือว่าโหมดเทอร์โบให้เองอัตโนมัตินะครับผมเข้าดิเข้าดิอ้าวเอาดิเอาดิเอาดิ มึงจะดึงโดนไหม จะดึงโดนไหม จะดึงโดนไหมนะโอ้โหมากันสี่ตัวไอ้ซัดกูอีกแล้วเหรอกูถามมึงจริงๆเลยทิศ เอาดิเอาดิเนี่ยกูยิง ulti ให้มึงโดนแล้วเนี่ยมึงหนีไปไหนโอ้โห เอาดิเออเนี่ยกูยิง ulti โดนแล้วแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงซาต้าบินบินแล้ว โอ้โหไอ้งั่งไวโอไอโอมเป็นนักสู้ช่วยหน่อยอ่าได้กูแล้ว <laughs> ไม่ธรรมดา frame rate นิ่งๆกึบเอาไปไหนล่ะครับยิงยิงบินไปไหนล่ะครับน้องๆมาดิโอ้โหเป็นไงเป็นไงซุดอ่ะมึงรู้จักเปล่าซุดอ่ะในป่าเนี่ยมี โอ้ดึงแม่นจังจังหวะอย่างนี้มึงดึงแม่นจัดๆเลยครับผมพูดเลย เอ้ยตอดเข้าไปตอดเข้าไปก็เจอเสี้ยนโอ้ระยะผมไกลกว่าเป็นไงอ้วอ้ว โอ้โห ร้องไห้แน่กู ดึงโดนแล้วสวย สวยงามสวยงามดีมากน้องชาย
One hour later.
โอ้โหดึงคีบอีกเอาดิครับวันเดอร์โอ้โหทำไมมันแรงจังอะ วันเดอร์มาแล้วชั่ว ซาต้าโอ้โหมาแล้วกลับก่อน มึงก็มา เขาพยายามให้กูวิ่งทำไมกูไม่วิ่งไม่ตึกโอ้โห โอเคเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยดีกว่านะครับคือไม่ว่าคุณจะอัดหน้าจอไม่อัดหน้าจอเล่นแบบจริงจังไม่จริงจังขนาดไหนทำได้ดีมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณคิดว่าสีภาพหน้าจอของคุณเนี่ยมันจืดชืดเกินไปเข้าไปที่โหมดเกมเขาปรับให้ความสว่างมันเป็นของแนว MOBA นะครับความสว่าง contrast ต่างๆมันจะทำให้เกมดูแบบน่าเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ feeling การจับถือต่างๆเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับหน้าจอก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าแนะนำว่าคุณควรที่จะปรับหน้าจอให้มันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์หรือไม่ก็เก้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับถ้าเกิดคุณปรับหน้าจอเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าเลยเนี่ยจังหวะที่คุณลากวง skill ของคุณต่างๆเนี่ยมันอาจจะแพร่หรือว่าอาจจะแบบเร็วเกินไปก็เป็นได้นะฮะส่วนเรื่องเสียงเนี่ยทุกคนฟังดิแม่งเสียงดังกว่าผมนี่อ่ะผมพูดเลยเรื่องเสียงทำได้ดีมากนะครับสรุปเลยก็คือในระยะเวลาสิบนาทีเนี่ยแบตเตอรี่ลดลงไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ความร้อนเดี๋ยวเราค่อยดูในตอนหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปก่อนครับโอเค ครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Bullet Angel นะครับเกมนี้เนี่ยที่ผมเอามาแทนเกม PUBG เพราะว่าด้วยรายละเอียดต่างๆภายในเกมเนี่ยมันดูแบบ soft กว่าแล้วก็วิธีการเล่นก็ดูจะง่ายกว่านะครับก็เลยเข้ามาอยู่ในเกมตลาดเพราะว่าคิดว่าในอนาคตต้องมีคนเล่นเกมนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมเพราะผมได้แอบไป test และแอบ stream เกมนี้แล้วด้วยเป็นยังไงกันล่ะโอ้พูดเยอะจังเฮ้ยอย่าพูดมากดิพวกมึงอ่ะเกมนี้เนี่ยปรับกราฟิกได้เป็นภาพยนตร์นะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยปรับได้สูงพิเศษนะครับแต่เราสามารถเช็คในตัวโหมดเกมเขาได้นะครับว่า frame rate เขาวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่เอามาเฝ้าเหรอ ตอนนี้ที่เราเล่นกันอยู่นะครับเราเล่นกันในโหมดซอมบี้นะฮะแล้วก็ปุ่มช่วยเล็งเนี่ยผมก็เปิดเลยนะฮะเห็นไหมที่มันเป็นเป้าสีเขียวๆนะครับนี่ถ้าเกิดปิดมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะเรามาแอบอยู่คนเดียวเลยเหรอซอมบี้โอ้โหเสียงซอมบี้เห็นไหมได้ยินไหม ได้ยินไหม ฮะผมได้กลายเป็นคนที่แบบ เออฟันฟาดฟันฟันรอเลยรอเลยตรงนี้รอเลยหุยมึงขึ้นมาข้างหลังยังไงเนี่ยไอ้ทิศฮะ หวดแม่งโหเลือดกูน้อยยามพี่น้องกระโดดลงไปวู้ ฟันฟันก่อน เหลาโอ้โหเหลาไม่ได้เลือดน้อยเมื่อกี้โดนขวดหลังนะฮะโอ้โหเสียดายแต่นั่นแหละฮะคุณผู้ชมสามารถตั้งค่าไอติ๊กเกอร์ให้มาอยู่ตรงปุ่มยิงตรงนี้ได้นะฮะเนี่ยผมกดข้างบนฮะเดี๋ยวผมอัดหน้าจอทุกท่านดูเลยดีกว่านะครับฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราเต้นเอาเต้นไม่ได้เต้นก่อนเต้นก่อนมันจะได้ความแรงมันจะเพิ่มขึ้นนี่เป็นไง กระโดดไม่ขึ้นเหรอครับสุยหน้ามันโอ้ยมาแล้ว เรียบร้อยครับ damage แรงมากผมบอกเลยอาก้าผม โดนเก็บหัวไปนิดนึง อ้าวซวยเลยครับ นะฮะเกมนี้ต้องเล่นกับเพื่อนนะฮะถ้าเกิดคุณมีเพื่อนเล่นเนี่ยจะเป็นอะไรที่โคตรฟินมากผมบอกเลยอย่างถ้าเกิดเพื่อนคุณเป็นแบบมัมมี่เนี่ยให้มันไปไล่เหลาลูกกระจอกนี่บอสมันอยู่นี่ เรียบร้อยล่วงไปศพช่วยยิงกระตุกให้โอ้โหยิงไม่โดนเลยเหรอ เอ้า เอ้า โอ้โห ดงอะไรกันครับดงพญามารปะเนี่ย เรียบร้อยเท่นักเหรอเท่นักเหรอมึงอ่ะ อ้าว เท่เหรอกะจะมาโชว์เก๋า โชว์เก๋าไปดิโชว์เก๋าไปหนึ่ง step ดิไปแล้วครับไปแล้วครับไล่ไล่เหลาครับไล่เหลาครับอุ้ยชุบ skill ผมเร็วครับว้า กูจะมาฮะโอ้โหกูร่วง ปาดปาดปาดได้คะแนนครับปาดต่อครับโอ้โห เลือดมึงกี่ล้านกันวะปากหำอย่าให้อย่าให้ใครมาดูถูกเราได้ว่าเราเป็น เยี่ยมเพื่อนสุดยอดอ้าวมึงตายแน่กูบอกเลยมึงตายนี่พวกมัมมี่ frame rate นิ่งนะฮะนิ่งอุ้ยเฮ้ย วิ่งอะไรของคุณเนี่ย โปปะเนี่ย
One hour later.
ไม่ให้รอดหรอไอ้พวกเฮียเนี่ย ขวดแม่งเป็นไงโอ้ยพี่โลกโลกโลกพี่โลกกับน้องชาย มันต้องได้ผมมันต้องได้ผม มันต้องได้ผมนี่ยืนบนหัวเลยเป็นไงเหยียบหัวด้วย อ่ะไหนๆก็มันเป็นตาสุดท้ายนะครับสรุปให้ฟังเลยแล้วกันสำหรับเกม Bullet Angel เนี่ยเกมเป็นเกมใหม่นะครับแต่ว่าสำหรับตัวที่เป็น Snapdragon เนี่ยก็ยังเล่นได้ลื่นๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ frame rate เนี่ยถ้าเกิดคุณไปเทียบกับตัวที่เป็น ROG Phone นะครับ ROG เนี่ยจะขับ frame rate ได้แค่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก เฟรมนะครับหมายถึงว่าตัวที่มัน limit frame rate ของเขาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนั้นแต่ว่าตัวนี้เนี่ยขับ frame rate ได้ถึง หกสิบเอ็ด เลยนะครับจากที่ผมเห็นแบบ peak สุดๆเลยนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยนะครับเราดูแบตเตอรี่กันครึ่งชั่วโมงจากหนึ่งร้อยเนี่ยเหลือแปดสิบหกนะครับเท่ากับว่าแบตเตอรี่เนี่ยลดไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราตีแบบกลมๆคลิกๆก็คือในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะลดประมาณ ยี่สิบแปด นะฮะแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยก็ สามสิบเก้า นะครับเพิ่มมาจากเดิมประมาณ เจ็ดจุดแปด องศาประมาณนะครับก็ไม่ได้ถือว่าร้อนมากในเกมตลาดทั่วไปนะครับโดยเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดทุกท่านคิดว่าสีสันมันยังไม่สดก็สามารถไปตั้งค่าในโหมดเกมให้มันเป็นแบบแนว เอฟ พี เอส หรือว่าแนว shoot ของเขาได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปดีกว่าครับโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom เรียบร้อยนะครับเป็นเกมที่สามของผมแล้วนะผมจะบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยหลังจากที่ผมไปซุ่มซ้อมเล่นมานะฮะสรุปว่าการที่คุณเปิด Effect Skill หรือว่าการตั้งค่า frame rate เป็น หกสิบ เฟรมเนี่ยก็สามารถเล่นได้ลื่นๆแล้วนะในเวลาปัจจุบันถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ลื่นมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันในตอนที่เราเล่นนะครับนี่คือการขยับแบบเร็วๆนะดูในนี้เนี่ยคือทุก unit ของเกมเนี่ยทำงานหมดเลยนะมันเคลื่อนไหวทุกอย่างเลยนะนี่ดู frame rate กันชัดๆนะฮะนี่เดี๋ยวเราไปเจอ arena เลยดีกว่าเพราะว่าผมแบบอยากอยากจะให้ทุกคนได้ดูไงว่ามันจะลื่นขนาดนั้นจริงหรือเปล่าวะโอ้ยสุ่มก่อนนะสุ่มก่อน มาครับสังเกตที่ frame rate นะโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชม ใครใครที่พูดว่า Snapdragon ไม่ถูกใจเกมนี้คิดใหม่ <laughs> ผมพูดเลยคิดใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมว่ามันเริ่มจะถูกใจถูกใจจริงๆกันแล้วครับนี่คือ Snapdragon แปดแปดแปด กับเกม Cookie Run ผมจะใช้คำว่าเขาไม่ถูกใจก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า frame rate drop ยังไม่ถึง สี่สิบ ยังไม่ถึง สามสิบ เลยนะโอ้โหแล้วก็อีกอย่างคือมันดูแบบลื่นแล้วก็เนียนตาขึ้นกว่าเดิมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจากที่ผมสังเกตนะครับตัวใน Mi สิบเอ็ดเนี่ยทุกคนลองย้อนไปดูคลิป Mi สิบเอ็ดของผมนะครับตอนตัวตอนนั้นนี่คือ Cookie Run กระตุกหนักมากนะครับซึ่งมาดูตอนนี้ณเวลาปัจจุบันนี้นะฮะโอ้โห ผมจะใช้คำว่าผมภูมิใจนะ แล้วก็ผมจะอัดหน้าจอให้ดูเลยดีกว่าหลายคนอาจจะแบบ ไม่เชื่อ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 รูหูตัวเองอ่าแล้วก็นี่คืออีกอย่างที่ผมได้เจอตอนผมเล่นนะครับถ้าเกิดคุณอัดหน้าจอกับตัวเครื่องในเกมนี้นะครับเสียงในเกมมันจะหายไปแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่อัดหน้าจอหรือว่ากดหยุดอัดหน้าจอเนี่ยเสียงจะกลับมานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะอัดให้มันตลอดรอดฝั่งไปก่อนทุกท่านก็ฟังเสียงผมพูดดีกว่าอะภาพลื่นอยู่นะนี่เป็นไงเดี๋ยวเราจะให้ไปดูในโหมด arena นะครับเกมนี้ก็จะเป็นแบบละครใบ้หน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะอัดหน้าจอแล้วก็เสียงในเกมมันจะหายไปหมดเลย โอ้โหผมเจอแต่พวกลูกกระจอกอ่ะคือดูสังเกตที่ frame rate นะครับตัว frame rate เนี่ยผมโชว์มาให้แล้ว ดูนะฮะดูภาพด้วยแล้วก็ดู frame rate นะครับ อ่าเริ่มตกลงมาสี่ สี่ สาม ห้าเพราะว่ามันจบแล้วยังไงกันล่ะคือผมก็อยากเจอคนที่เก่งกว่านี้นะครับแต่ว่าโชคชะตาผมมันมันอยู่แค่นี้นะเพราะผมไม่ได้แบบเล่นเลยเกมนี้นะฮะต่อฮะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมยังมีอีกสองเกมที่ค้างไว้อยู่เอาฮะโอ้โหจังหวะนี้ปุระปุระภาพนี้คือดูออกแล้วนะในโหมด arena นะครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยดีกว่าแบบสั้นๆง่ายๆสำหรับเกมนี้เพราะว่ามันมันเขาเรียกว่ารูปแบบของเกมมันก็อยู่แค่นี้นะฮะคุณผู้ชมสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับถ้าเกิดคุณเล่นปกติตอนนี้เนี่ยโหมดปกติเนี่ยคือเล่นได้ลื่นปื๊ดมากครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นแหละไม่ว่าคุณจะเล่นแบบอัดหน้าจอไม่อัดหน้าจอภาพลื่นมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณยังเข้ามาเล่นในโหมด arena ของเขาอยู่เนี่ยจังหวะที่แบบมันตีกันหนักๆอะ frame rate มันก็ drop ลงมาเหลือประมาณสี่สิบสี่เฟรมอย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วก็ตอนที่ผมแอบไปซุ่มซ้อมเล่นเนี่ยก็ประมาณนี้เหมือนกันนะฮะไม่ได้แตกต่างกันมากมายเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่า อ่าตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับซึ่งเป็นเกมเปิดใหม่เดี๋ยวผมจะทำรีวิวเกมนี้ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขอเล่นก่อนแต่ทุกท่านก็น่าจะรู้รูปแบบเกมแล้วล่ะเพราะว่าพวกสตรีมเมอร์หรือว่าพวกคนต่างๆตอนนี้เนี่ยโปรโมทกันหนักมากนะครับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันเป็นเกมที่ดีอีกหนึ่งเกมนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมติดหนักมากเหมือนกันมาเดี๋ยวเราไปดูตั้งค่าก่อนเลยนะครับตั้งค่าเนี่ยคุณภาพกราฟิกเนี่ยคุณปรับให้มันเป็นสูงสุดแล้วก็ตัว frame rate เนี่ยเปิดเป็นหกสิบนะครับแล้วก็ตัว เอช ดี อาร์ เนี่ยสามารถเปิดได้แล้วก็ถ้าเกิดคุณยังไม่พอใจมาผมเปลี่ยนให้ทุกท่านได้ดูกันแบบสดๆกันเลยทีเดียวนะผมชอบแบบมุมมืดอย่างนี้นี่ภาพคมจัดๆผมพูดเลยนะผมอัดหน้าจอเลยเกมเนี่ย <laughs> นี่เห็นไหมในเกมเนี่ยจะมีโหมด auto แล้วก็คูณสองคูณสองเนี่ยจะมีสามระดับคือศูนย์คูณ ศูนย์จุดแปด คูณหนึ่งแล้วก็คูณสองคูณสองนี่ถือว่าเร็วสุดนะครับแล้วก็ตัวโหมดหยุดชั่วคราวแต่ว่าผมจะไม่หยุดหรอกนี่คือเสียงตอนที่แบบเขาอยู่ในอารันคาไม่ใช่เขาอยู่ในเออ นี่คือตอนที่เขากำลังจะสู้กับเอสปาด้าอารันคานะครับตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ใน อี เอ โกมุนโดเออเสียงนี้ผมชอบมากในในในแบบในการ์ตูนบลีชอะผมชอบเสียงนี้มากอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเล่นเองเนี่ยมันก็จะแบบมีทั้ง perfect บ้างมีทั้งแบบ normal บ้างแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นเองเนี่ยรอดูนะฮะผมผมชอบอิจิดะอุนริวนะ <laughs> ลูกรักผมเลยแหละผมปั้นเป็นพิเศษเลยตัวนี้เนี่ยโห damage ห้าหมื่นเลยเหรอ ไอทิศมันจะเอาหนักเกินไปแล้วนะ เอาอิจิโกะเอาอิจิดะเอาให้หมด โอ้โหเทสึกะเทนโซได้ยินป่ะมาครับอิจิดะลูกรักผม โอ้ damage ติดหมื่นแล้วครับคนเดียวอ่ะต่อไปก็โจมตีฮะแล้วก็กดฮะ perfect ไป perfect ต่ออ้าวไม่ perfect ไม่กดนี่หว่า perfect ฮะแล้วก็ perfect ฮะ เรียบร้อยครับติด one hit นี้ยิงกระจัดกระจายก็ประมาณนี้ถ้าเกิดคุณคุณกดเนี่ยมันจะมีตัววิ่งที่เขียนว่าตัว P ก็คือ perfect นะครับเป็นเหมือน skill check ให้ทุกท่านได้ใช้กันนะครับก็ลองกดกดเล่นกันดูแต่ผมอ่ะจะถนัดกับโหมด auto แล้วก็ไปอัพตัวละครมากกว่าเพราะว่าขี้เกียจกดเล่นเองมันมันต้องใช้จังหวะเป๊ะๆอ่ะอืมยังไม่ตายอีกเลยไอ้ทิศกูตายแล้วนะ เฮ้ยกูจ่ายอุ้ยตายจะหมดแล้ว สู้หน่อยไม่โอ้ซ้ายมึงเบามากขอเถอะลูกนี่เป็นไงลูกรักผมอิจิดะอูริว เราต้องตีคนที่อ่อนแอกว่าครับเราจะไม่ตีคนที่มันสูงกว่ามาถึงเวลาของท่านแล้วทุกคนนี่เปิดก่อนเลยมัตสึโมโตะตามด้วยกับโอริเมะแล้วก็หัวหน้าหน่วยที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ลูเคียเปิด ulti ปั้งอิจิโกะฟันเขาเอาลูกรักผมยิงจึกจึก damage รวม สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะโอ้โห โอ้ใช้ ulti เลยเหรอโอ้โหคุณหมาชื่ออะไรนะนะเทสึกะเทนโชมาฮะแล้วก็ต่อไปก็น่าจะเป็นมันไอ้ ไอ้หมาไอ้หมาเฮีย ฟันผมไม่ลงเลยครับนี่มัตสึโมโตะลูเคียมาโฮริเมะตีกันเองแล้วฮะมาครับเพิ่มโล่เพิ่มเลือดก่อน คุณโดนแน่ครับโดนน้ำสาดน้ำใส่หน้าน้องแล้ว ใช้ ulti สองรอบเป็นไงล่ะสาดน้ำใส่หน้าน้องเจสสิกาเตนโช ว้า มาครับลูกรักมึงยิงคนเดียวเลยเหรอเด่นๆเลยเหรอโอ้โห damage เป็นหมื่นเลยอ่ะแล้วก็ตีปกติมัตสึโมโตะนี่ระเบิดซ้าย อ๋อก็ใช้ตัวกิกี้เข้าไป จบกันสักทีมัตสึโมโตะเกมนี้นะครับเล่นได้แบบลื่นๆไม่มีปัญหาเลยนะก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นไม่ว่าคุณจะลง arena ท้าทายเซเรเทหรือว่าไปเล่นแบบเรือเรื่องรูปแบบเกมต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเกม One Punch Man นะครับเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่านะครับผมโอเคตอนนี้เราอยู่กันในเกม Omega Legend นะครับรูปแบบก็จะคล้ายกันเลยกับเกม PUBG Mobile นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแบบตั้งค่าของเขากันก่อนเลยนะครับนี่กราฟิกของเขานะครับสามารถเปิดคุณภาพกราฟิกได้ถึง Ultra เอช ดี แล้วก็ frame rate เนี่ยสูงมากแต่ว่าสูงมากของเขาเนี่ยจริงๆอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับผมนี่แล้วก็ตัว Air Trigger เนี่ยผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับไม่อยู่ที่ปุ่มตรงนี้ตรงมีดตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวอีกข้างนึงจะเป็นปุ่มเล็งนะฮะน่าจะอยู่แถวๆตรงไหนสักที่หนึ่งที่ผมตั้งค่าไว้นะครับนี่รูปแบบเกมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมอัดหน้าจอทุกท่านได้ดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกระโดดเหมือนกันเลยนะฮะเกม PUBG นะฮะทำความเร็วตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะมีการกดหัวเล็กน้อยสไลด์ได้ด้วยนะครับนี่อย่างเท่เลยเป็นสายจู่โจมนะครับเนี่ย เฮ้ยมีคนมีคนมีคน เพื่อนแจ้งแล้วเพื่อนแจ้งแล้วไปครับรอเลยล่ะ ผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย อ๋อผมยิงใครเนี่ยยิงเพื่อนเหรอ ปั้ง ปั้ง วางโล่เหรอปาระเบิดโชว์ไปหนึ่ง step ไอ้หนู ปั้งเรียบร้อยแตกดิครับมีครับเข้าไปข้างในแล้วครับ ปักปักปักโดนไซก้าไปสามนัดครับเป็นไงล่ะมีอีกเหรอครับปัก เยี่ยมครับ เปลี่ยนกระสุนนานมากครับเกมเฮียอะไรเนี่ยเกมนี้เนี่ยสรุปเลยเล่นได้ลื่นๆนะครับทั้งการอัดหน้าจอไม่อัดหน้าจอเพราะตอนนี้เนี่ยผมทำการอัดหน้าจอให้ทุกท่านได้ดูอยู่ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับแล้วก็ frame rate เขาเนี่ยถ้าเกิดขับเทียบกับเกม PUBG Mobile นะครับไม่สามารถเทียบได้เพราะว่าเกม PUBG Mobile เนี่ยจะปรับกราฟิกได้สูงกว่าแล้วก็ภาพเนี่ยจะดูแบบเนียนตากว่านะครับแต่เกมนี้เนี่ยสรุปก็คือเล่นได้ลื่นเลยอัดหน้าจอก็คือเล่นได้สบายมากเอาดิเอาดิเอาดิ
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ
เด็กมันจะเอาอะ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียส แรงปืน สามสิบสอง อุณหภูมิความชื้น ยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผลแตก
เรียบร้อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องของแบตเตอรี่กันก่อนเลยดีกว่านะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นกับว่าในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงที่เราเล่นเกมปกติทั่วไปแบบไม่ได้หนักหน่วงอะไรเนี่ย แบตเตอรี่ที่เล่นกับ ห้าจี เนี่ยลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูอุณหภูมิดีกว่า จากตั้งต้นเนี่ย สามสิบสอง ใช่ไหม สี่สิบสาม องศานะครับ ขึ้นมาประมาณ สิบเอ็ด องศาเห็นจะได้นะครับ ทุกท่านอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมยังมี part สอง กับ part สาม อยู่สามารถไปติดตามได้ คลิปเนี่ยอาจจะลงหลังจากนี้ไม่นานมากนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณ Red Magic Official อีกครั้งหนึ่งครับที่ส่งเครื่องให้ผมได้ลองเล่นมา สรุปแล้วก็คือเกมที่เป็นเกมระดับปกติหรือว่าเกมตลาดทั่วไปเล่นได้ทุกเกม ปรับได้สูงสุดทุกเกม อัดหน้าจอเล่นลื่นทุกเกม สีสันเกม ถ้าเกิดคุณไม่ชอบปรับได้ทุกเกม Air Trigger ใช้งานได้ทุกเกมนะครับ แล้วก็อัดหน้าจอเนี่ยลื่นๆทุกเกมอ๋อเอาไอ้ทิศไอ้ทิศไอ้ทิศเดี๋ยวดิไม่เอากันหน่อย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 ไอ้ทิศอย่าลืมติดตามนะครับ อี พี สอง ออกแน่นอนนะครับสำหรับเกมระดับสูงอ่ะวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยไม่ขอโทษหรอกแต่ว่าขอไปเล่นเกมก่อนนะครับบ๊ายบาย